สวัสดีทุกคนเลยค่ะ มีคนคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้ เขาอยากบอกกับคุณให้เข้าใจ มีคนคิดถึงอยู่นะคะ มีคนคิดถึงคุณอยู่ตอนนี้นะคะ เขาอยากบอกกับคุณให้เข้าใจ เป็นการแรนดอมนะคะ เล่าเรื่องไพ่นะ ใช้วิจารณญาณนะคะ ในการรับชมรับฟัง ดูได้ทั้งคนที่เกิดทั้ง 7 วันและ 12 ราศีค่ะ สวัสดีค่ะ ท่านผู้ชมที่อยู่ในประเทศไทย ไม่ว่าจะเป็นทวีปเอเชียยุโรปทุกท่านที่มีใจรักการดูดวงดูแรนดอมดู Pick a Card ทุกคนคะ ขอขอบคุณมากๆนะคะ จากใจจริงที่เข้ามารับชมรับฟัง ยินดีมากๆเลยนะคะ ใครที่ไม่ได้ไปไหน เห็นช่องนี้ก็แวะกดกระดิ่งกิ้งกังกด Subscribe ให้ขอขอบคุณมากๆนะคะ มีคนคิดถึงคุณอยู่นะ ตอนนี้เป็นการแรนดอมเล่าเรื่องไพ่นะ อย่าซีเรียส เน้นย้ำอย่าซีเรียสอย่าเครียดนะคะ ปล่อยใจจอยๆให้สบายๆเนาะ การแรนดอมน่ะมันตรงหรือไม่ตรงใจใครก็ได้ ฟังให้เพลิดเพลินนะเวลาเนี้ยเราเหมือนแบบอาจจะเป็นเรื่องเราหรือไม่เป็นเรื่องเราก็ฟังไปนะคะ หรือบางคนอยากแบบได้รับเพื่อน อยากมีเพื่อนฟังอะไรเงี้ย นะคะ ก็ฟังเสียงหมอก่อนเนาะ <laughs> สวัสดีค่ะ รับพลังงานบวกด้วยกันนะคะ โอ้ก็มีคนสงสัยว่าทำไมใช้แต่ไพ่ยิปซีสำหรับนี้ชอบถนัดมือนะคะ หมอก็เป็นแบบไม่ค่อยเปลี่ยน ไพ่ยิปซีเยอะสักเท่าไหร่หรอกนะคะ อันไหนชอบ อันไหนอ่านแล้วรู้สึกว่าใจฟูอะไรอย่างเงี้ยก็จะอ่านอันนั้นเนาะ <laughs> มันเป็นปัจจัยภายนอกนะคะ ปัจจัยภายในก็คือจิตใจเรานี่แหละค่ะ มีคนที่ถึงคุณอยู่ตอนนี้นะ เขาอยากบอกกับคุณให้เข้าใจคนคนนี้นะโอ้ The Tower คุณ รู้สึกว่าเขาเนี่ยจะว้าวุ่นหัวใจมากๆ The Tower เป็นไพ่ใบที่ 16 ค่ะ ถ้าใครที่กำลังศึกษาไพ่นะคะ ไพ่ใบนี้มันเป็นไพ่ที่มันเป็นเหมือนแบบทะเลาะเบาะแว้ง เป็นไพ่ที่ค่อนข้างที่จะมีความ เหมือนต้องมีความนิ่งอะมีความนิ่ง มีความสุขุม คือต้องใช้สติมากๆ คนคนนี้นะ แล้วก็เป็นคนเนี่ยในบ้านเขาในสภาพแวดล้อมของเขาเนี่ย เป็นเหมือนแบบเขาก็เหมือนเป็นอะไรที่เป็นเหมือนแบบโอ้มีคนเยอะแยะมากมายนะคะ มีคนเยอะแยะมากมาย มีคนที่เหมือนแบบเขาเรียกว่าอะไรอะมีอะไรที่ต้องดูแล มีอะไรที่ต้องทำ มีอะไรที่ต้องเหมือนแบบเนี่ยเห็นปะทะเลาะกับคนอื่นไปทั่วเลย หรือแม้กระทั่งใจเขาตรงเนี้ย ว้าวุ่นใจอะไม่รู้จะทำอะไรแล้วจับต้นชนปลายไม่ถูกแล้วตัวเขาเองน่ะ อ๋อตัวเขาเองเนาะ มีคนบอกว่ามาจากเยอรมันสวัสดีนะคะ นะคะ โอเคค่ะเนาะ เหมือนตัวเขาเนี่ยคิดกลับหัวกลับหางคิดอะไรก็ไม่รู้สเปะสปะไปเรื่อยแล้ว คือถ้าคนคนนี้นะไม่ใช้ความนิ่งหรือถ้าเป็น คนที่มีวัยวุฒิที่ค่อนข้างสูงเนี่ย เขาจะต้องใช้สติและปัญญามากๆในการคิดวิเคราะห์หรือไตร่ตรองสถานที่ทำงานมีความวุ่นวายในบ้านมีคนทะเลาะกัน หรือมีความกังวลใจเกี่ยวกับคนในบ้านคนคนนี้นะ และเขาก็เหมือนแบบต้องการพลังงานที่มันฮีลใจอ่ะก็นั่นก็คือเป็นเหมือนพลังงานความรัก หรือพลังงานความรู้สึกนะคะ พลังงานความรู้สึกพลังงานที่มันเป็นเหมือนแบบ ความโดดเด่นในใจอะ หรือกระทั่ง ให้เขารู้สึกฮีลใจได้หรือมีพลังงานที่จะต่อสู้ต่อไปเนี่ยคือเขานะคะ เก่ง nice offer ก็คือเป็นคนที่เป็นเหมือนแบบ ทำงานเก่งชุดเกราะ จริงๆอะถ้าชีวิตประจำวันของเขาอะเขาจะเป็นคนที่ energy ดีมากเลยนะคะเป็นคนที่ energy ดีเป็นคนที่มีความรู้ความคิดเป็นของตัวเอง ไลฟ์สไตล์ในมุมมองหรือทัศนคติของเขานะจะเป็นเหมือนประเภทแบบพลังงานบวกมากๆซึ่งแต่เขาอะเจอเหมือนแบบทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเป็นพลังงานลบเขาก็รู้สึกเหนื่อยรู้สึกนอยรู้สึกแบบเอ้ยไม่มีความสุขรู้สึกว่ามันไม่ enjoy หรือมันไม่สนุกสนานกับตัวเขา เขาก็เลยอยากจะปล่อยผ่านวางเฉยอยากจะนิ่ง อยากจะปล่อยวางอยากจะทำยังไงให้มีความสุขตัวเขานะคะตัวเขาเป็นในมุมมองลักษณะแบบนี้แล้วสิ่งที่เขากำลังเผชิญหรือสิ่งที่เขากำลังเจออยู่ตรงเนี้ยเขาต้องการกำลังใจหรือกำลังใจจากคนแดนไกลก็คือจากคนไกล นะคะจากคนไกลจากคนที่เหมือนแบบพ่อแง่แม่งอนกันจากคนที่น่ารักสดใส จากคนที่เหมือนแบบ คน energy ดีอะไรอย่างเงี้ยเนี่ยตัวเขาต้องการนะคะชุดเกราะก็คือเหมือนคนที่ทำงานอยู่ตลอด active อยู่ตลอดนะคะแล้วก็ active อยู่ตลอด แล้วก็ ขี่ม้าอยู่ตลอดเวลาแล้วตัวเขาเนี่ยเป็นคนที่ค่อนข้างมีความเป็น ตัวของตัวเองค่อนข้างสูงโดดเด่นมากๆนะคะ เป็นคนที่เหมือน ทำอะไรแล้ว ก็มีความรู้สึก ว่า เขาจะต้องมีพลังงานที่มันค่อนข้างที่จะเยอะมากๆแล้วเป็นตัวของตัวเองค่อนข้างที่จะสูง คือใช้จิตวิทยาหลักจิตวิทยาคือเขากับคุณเนี่ย คือคุณอะเป็นผู้ทรงอิทธิพล <laughs> หรือเป็นคนที่ control เขาได้นะเอาจริงๆเอาจริงๆคุณเป็นคนที่มีอิทธิพลกับความรู้สึกเขา แล้วก็ control เขาได้เนาะอ่ะวางไว้ วางไว้เลยค่ะ <laughs> อย่าเครียดนะ อย่ามานั่งเครียดอะไรกันนะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ เป็นการ random เล่าเรื่องไพ่นะ หมอไม่ไปรับหรอกจ้ะ มารับหมอจ้ะ หมออยู่บ้านนี่แหละจ้ะ ไม่ได้ไปไหนเนาะ ไม่มีเวลาไปไหนอะค่ะ เวลาไม่มีไปไหนเลยจ้า มีแต่เวลาแบบถึงเวลาก็มา random ให้กับทุกคนฟังนี่แหละ กลัวทุกคนเหงา กลัวทุกคนแบบคิดถึงอะไรอย่างเงี้ย <laughs> มีคนบอกหมอเสียงสวยขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอให้เสียงนี้หรือพลังงานนี้นะคะทำให้คุณแบบมีรอยยิ้มได้นะคะ แล้วก็มีกำลังใจนะคะในการดูเนาะ ขอให้ random เนี้ย ถึงแม้มันจะเป็น random ตรงหรือไม่ตรงกับคุณอะแต่ก็ขอให้แบบหมอนะอยู่เป็นเพื่อนคุณ บางครั้งตอนนี้คุณอาจจะมีน้ำตา แต่พอฟังเสียงหมอเข้าไปก็ไม่มีน้ำตาก็ได้ค่ะ <laughs> ใช่ไหมบางครั้งก็มีเนาะอารมณ์เหงา feel เหงาแหละก็เหมือน แต่คนนี้แหละนะคะที่เหงาหรือ feel เหงาอะไรอย่างเงี้ย Page of Pentacles แล้วก็เป็นคนที่เหมือนแบบอยู่ อารมณ์ดีเพื่อมีความสุขถูกต้องค่ะ <laughs> เพราะว่าอันนี้ก็คือแบบเห็นไหมเป็นเหรียญที่มันเป็นเหมือนแบบคือเหรียญแห่งความรัก เหรียญเนี้ยมันจะเป็นเหรียญที่มันเหมือนแบบ เขาอยากส่งมอบส่งเสิร์ฟให้กับคุณ เขามีจริงๆอ่ะเป็นคนอารมณ์ร้อนก็จริงธาตุไฟค่ะธาตุไฟธาตุดินผสมกัน ก็เป็นคนที่ต้องมีสติไตร่ตรองคิดวิเคราะห์อยู่ตลอด ถ้าเขาไม่คิดวิเคราะห์เนี่ยไม่ได้นะ เพราะเขาก็เจอแบบสิ่งเยอะๆอะที่มันรุมเร้าประดังประเดกับชีวิตเขานะคะ เป็นผู้นำซึ่งถ้าเขาเป็นวัยที่มันเป็นเหมือนแบบต้องเป็นผู้นำเนี่ยเขาจะต้องค่อนข้างปวดหัวมาก ฉะนั้นแน่นอนค่ะ เขาจะต้องเจอปัญหาอะไรที่มันมีเยอะๆใช่ไหมคนนี้เป็นคนที่ โรแมนติก โรแมนติก ถ้าลองได้รักใครแล้วโรแมนติก เหมือนกับคุณนั่นแหละ คุณเป็นคนที่ปากร้ายนะ คุณเป็นคนที่ปากตรง แต่คุณใจดีมาก คุณเป็นคนมีน้ำใจและชอบศึกษาธรรมะ ชอบ คือเป็นคนที่ไม่ได้เข้าถึงยาก แต่ก็ไม่ได้เข้าถึงง่ายเหมือนกัน เป็นคนที่เหมือนแบบ มีหลาย feel อะมีหลาย feel ในตัวคุณ มีหลายอารมณ์หลากหลายในตัวคุณ แต่การที่คุณเป็นคนลักษณะแบบนี้ หรือเป็นคนหลากหลายแบบเนี้ย คุณก็ไม่ได้หมายความว่าตัวคุณอะจะไม่ได้ เป็นคนที่ไม่ดี หรือเป็นคนที่ไม่น่ารักหรือไม่สดใส แต่คุณมีอะไรพลังงานในใจ หรือสิ่งที่มันอยู่ในใจของตัวคุณอะค่อนข้างที่จะเยอะ ฉะนั้นแน่นอนค่ะ การที่คุณมีอะไรในใจเยอะอะ คือเขาก็จะมองออกว่าคุณอะคิดยังไงเป็นยังไง แต่ถ้าเขาอยู่ใกล้ใกล้กับคุณนะแหมเขาแทบจะกอดคุณเลยนะตอนเนี้ยบอกได้เลย ความคิดถึงมันพรั่งพรูออกมา ความคิดถึงคือมันเป็นความต้องการนะคะ มันเป็นความต้องการ นะคะ มีเป็นความต้องการ นะคะ แล้วก็นิสัยอาจจะเหมือนเด็กๆ หรือไม่นิสัยเหมือนเด็กก็จะเป็นผู้ใหญ่ที่ มีนิสัยเด็กอ่อนโยน เขาเลยล่ะคนเนี้ย แต่ไม่ค่อยแสดงออกถึงโมเมนต์ถึงความรู้สึก ในใจสักเท่าไหร่ หรือแสดงออกให้ใครได้รับรู้ว่าตอนนี้เขารู้สึกยังไง เพราะบางทีมันก็มีมุมแบบ ไม่อยากจะพูดไหม ฉันไม่อยากจะพูด ฉันอยากจะเป็นอย่างนี้ ฉันไม่อยากจะทำ ฉันอยากจะเป็นอย่างนี้ของฉัน ฉันอยากจะเหมือนแบบ อยากจะอยู่แบบเนี้ย <laughs> นี่คือตัวเขาค่ะ โลกส่วนตัวเยอะไหมแหม ก็ดูจากนี่ใช่ไหม ชอบอยู่ภูเขาใช่ไหมต้นไม้เขียวขจี กรีนนะคะ ภูเขา อยู่ชอบภูเขาลำน้ำ ชอบอะไรที่มันเป็นธรรมชาติ ถ้าคุณอยู่ใกล้เขาอย่างเงี้ย เขาก็จะชวนคุณมาปิกนิก มาปาร์ตี้ มาสังสรรค์ เหมือนตัวเขาใช้เวลากับตัวเองค่อนข้างเยอะ คนคนนี้นะ ใช้ความคิดเยอะ ใช้สติปัญญาเยอะ หรือใช้ การวิเคราะห์ไตร่ตรองในสิ่งที่ ทำเยอะค่อนข้างเยอะนะคะ แล้วเนี่ย นะคะ เป็นคนที่เครียดง่ายมากๆ ตื่นขึ้นมาเนี่ย ตอนนี้เครียด มีความกังวลใจ เขาแบบอยากจะเปิดเผยในใจให้ฟังว่าตอนนี้เขาเครียดมากเลย เขาคิดถึงคุณอะ จับใจเลยอะ เขาต้องการกำลังใจ ต้องการโอ้ม แบบอ้อมกอด หรือให้คุณแตะไหล่เขาก็ได้ หรือพูดดีๆกับเขา นะคะ ทักเขาไปหน่อย เรียกร้องความสนใจด้วยการนิ่ง นะคะ เรียกร้องความสนใจคุณด้วยการนิ่งและไม่พูด แล้วก็ คือเหมือนเขาก็ไม่อยากที่จะทำให้คุณอะกระทบจิตใจ กับคำพูดเขา หรือสิ่งที่เขาเป็น ฉะนั้นเขาก็จะไม่แสดงออกในสิ่งที่เขารู้สึกว่า เขาทำให้คุณเสียใจ หรือเขาทำให้คุณรู้สึกน้อยใจ เหมือนตัวเขาอะเก็บกดทางความรู้สึกไว้ว่า ตอนนี้เขาต้องการอะไรเขาก็จะไม่พูด เขาก็เหมือนแบบเลือกที่จะนิ่งมากกว่า <laughs> บางครั้งก็นิ่งจนแบบคุณก็อึดอัดเหมือนกัน นะคะ คุณก็อึดอัดเป็นเวอร์ชั่นที่มันแบบ เฮ้ย อึดอัดนะ พูดมาเหอะ ฉันอยากรู้ ฉันอยากรู้ว่าคุณเป็นอะไร บางครั้งนะ ถ้าเราได้พูดได้อธิบาย หรือได้เจรจาไป หรือได้พูดความในใจไปเนี่ย มันก็เหมือนแบบจะดีสว่านะคะ จะดีสักว่า นะคะ หรือ อะไรก็ตามที่รู้สึกว่ามันทำให้ได้ระบายอย่างเงี้ย คุณก็อยากให้เขาได้ระบายออกมานะคะ เป็นคนที่เก่งและฉลาดค่ะ เป็นผู้ใหญ่ มีความคิดและไลฟ์สไตล์ ธาตุมี3ธาตุแล้วนะ ถ้าประกบกันวันเนี้ย เป็นไพ่ที่วางแบบ วางเรียงลงมาเนี่ย ก็เหมือนอารมณ์ของเขาค่อนข้างดิ่ง ต้องการความรัก แล้วก็อยากจะมาหาพบเจอคนรัก แต่ก็ไม่กล้าที่จะพูดถึง อะไรที่มันติดค้างในใจหรือสิ่งที่มันอยู่ในใจ เพราะว่าไม่อยากให้คนรักหรือคนที่ชอบอยู่ตรงเนี้ย มีความรู้สึกกังวลใจไปกับเขา แต่มันก็รู้สึกว่ามันไม่ไหวอะ อยากจะพูดอะ นะ อยากจะพูดให้ฟัง อยากจะพูดให้เข้าใจ ให้เข้าใจในมุมมองที่เป็น แต่ก็เหมือนแบบ จึ้งนึง มันเป็นยังไงก็ไม่รู้อะ ไม่รู้ว่าความรู้สึกแบบเนี้ย ใครเป็นเหมือนเขาหรือเปล่า แต่เขาอะบอกได้เลยว่าเป็น แล้วเป็นเยอะ แล้ว เขาเหมือน ไม่สบายใจ กับสิ่งที่กำลังคิดอยู่ กับสิ่งที่เป็นอยู่นะคะ นี่คือตัวเขา นี่คือตัวเขาที่เขาเป็น หรือนี่คือสิ่งที่เขาเหมือนแบบ อยากบอกให้คุณได้รับทราบหรือให้คุณได้เข้าใจ นะคะ มีบางพลังงานที่เขารู้สึกว่าเป็น Chariot เขาเนี่ยมีเสน่ห์มากๆนะ ใบหน้ายิ้มแย้มแจ่มใส เป็นคนที่ใครๆเห็นก็รักก็ชอบอะ มีจุดเด่นเป็นแบบที่แววตา มีจุดเด่นที่แววตา แล้วก็มีจุดเด่นตรงไลฟ์สไตล์ของเขา ทำงานเยอะนะ ทำงานเยอะแล้วก็เหมือน เป็นคนที่ครุ่นคิดเยอะๆมากๆ แต่ในทางกลับกันน่ะ ความโรแมนติกของเขาน่ะ ถึงบางทีบางครั้งบางคราวเขาจะไม่ได้แสดงออกใช่ไหม ให้คุณได้รับทราบหรือให้คุณได้เข้าใจในสิ่งที่เขาเป็นน่ะ แต่คุณรู้ไหมว่าเขาอะ ประทับใจ ประทับใจ ประทับใจในสิ่งที่คุณเป็น เพราะคุณเป็นธรรมชาติ เหมือนน้ำที่มันเหมือนแบบพอคุยด้วยหรือได้รับฟังคำพูดอะไรอย่างเงี้ย คุณก็จะเหมือนมีความใจเย็นแล้วฟังเขาได้ เข้าใจ นะคะ ไม่เรียกร้อง เข้าใจ ในสิ่งที่เขาเป็น เข้าใจปัญหา เข้าใจบทบาทและหน้าที่ที่เป็น เข้าใจว่าควรที่จะทำแบบไหนอะไรยังไง เนี่ยคือตัวคุณที่เป็นมุมมองที่เขาแบบ มองแล้วรู้สึกยิ้มแล้วรู้สึกแบบเฮ้ยโอเคนะอะไรแบบเนี้ย นี่ค่ะคือพลังงาน สิ่งที่เป็นสิ่งที่เจอ นะคะ The Chariot นะคะ The Chariot คือ ความคิด ความไตร่ตรอง สิ่งที่วิเคราะห์ สิ่งที่พบเจอ เจ้าเสน่ห์เจ้าสำราญจ้า คุณก็ตกในหลุมพรางแห่งความรู้สึกวังวนของความรู้สึก ของความรัก ตรงนี้กับเขาด้วยเช่นกันนะ แล้วก็มีความเสน่หาในตัวเขาด้วยเนาะ เพราะเขาเป็นคน มีเสน่ห์อะเนาะ แต่เป็นคนอารมณ์ร้อนนะ แล้วก็พูดตรงๆ แต่จะไม่เลือกที่จะพูดให้คุณ ได้รับทราบหรอก แต่คุณก็รู้สึกว่าตัวคุณโอ้พูดเถอะเนาะ คุณก็อยากที่จะเข้าใจในมุมแบบหรือไลฟ์สไตล์ที่เขาเป็นอะ เหมือนตัวเขาอะคุณอยากได้รับฟังใช่ไหมคุณอยากได้รับรู้ หรือได้ทราบอะว่าเขาคิดยังไง ปากแซบ เอาแต่ใจ แต่จะไม่พูดกับคุณว่า คุณเป็นยังไง แต่คุณก็ทันนะแบบเซนส์คุณมันบอกว่าคุณทัน คุณอะเป็นคนที่ เอาง่ายๆนะ เป็นคนที่เข้าใจและเรียนรู้ กับตัวเขาอะกับสิ่งที่เขาเป็นณปัจจุบันเนี่ย คุณอะเข้าใจอะและเรียนรู้ว่า คุณจะอยู่ยังไง คุณจะทำยังไง คุณจะเข้าใจหรือคุณ จะเข้าถึงเขายังไง นี่คือแบบตัวคุณนะที่คุณรู้อะ คุณเป็นคนที่เข้าใจแล้วก็ มันมีแบบหลายๆ part หลายๆบทบาทหรือหลายๆหน้าที่ที่เป็นอะ ตัวคุณเข้าใจค่ะ ธรรมชาติแห่งความรู้สึกของความรักเพราะคุณอะถ่ายทอดอารมณ์ feel ความรู้สึกความรักให้กับเขา อยากมาหาค่ะ ถ้าเขาอยู่ไกลใช่ไหมใจมันคิดถึงอะมองเรือสำเภาหรือมองเรือเนี่ยก็เหมือนเปรียบเสมือน ตัวเขาอยู่บนโขดหินหรือหน้าผาที่มันจะต้องมีความรับผิดชอบก็คือความรับผิดชอบอะเนาะ แล้วก็ใจมันมาอยู่ที่คุณอะมันดิ่งมาที่คุณแล้วมันมีความรู้สึกว่า อยากจะพูดอะไรให้เข้าใจให้ฟังจังเลยเพราะว่าตอนเนี้ยรู้สึกเหนื่อย ท้อ อยากได้กำลังใจจากใครสักคนหรือมาฮีลใจเขา แล้วบางทีนะเอาจริงๆคนคนนี้นะ ก็รู้ตัวนะว่าพูดหรือทำอะไรลงไป แต่เป็นคนแบบแม่ใจแข็งจังเลยอะไม่แสดงออกคำว่ารักให้กับคุณ แต่ก็มีนะก็มีอารมณ์ feel ที่หึงหวง ไม่ชอบการกระทำของคุณหรือแม้กระทั่งสิ่งที่คุณทำให้เขาแบบไม่สบายใจ หรือมุมมองที่มันเป็น พลังลบๆอะไรอย่างเงี้ย เพราะว่าบอกได้เลยว่าตัวเขาอะ ก็มีบางสิ่งบางอย่างหรือหลายสิ่งหลายอย่างที่ พร้อมที่จะเหมือนแบบพูดความในใจให้กับคุณฟัง ดีไม่ดีมาเซอร์ไพรส์นะเนี่ยคนเนี้ย ปากบอกอุ้ยมาไม่ได้มาไม่ได้ติดงานเดี๋ยวมาเซอร์ไพรส์ที่งานทำไง ไพ่มันบอกว่าใจมันต้องการที่อยากจะเจอ อยากคุยมากแบบเป็นอารมณ์ feel แบบ feel แฟน feel คนที่เขาอยากจะมาน่ะแต่ก็ไม่พูดอะไรอย่างเงี้ยกึกกึกกักกักคุณรู้สึกรำคาญหรือหงุดหงิดเอาไม่เอาจะเอายังไงกันแน่เนี่ย เดี๋ยวดีเดี๋ยวคุ้มดีแบบคุ้มร้าย <laughs> อารมณ์เนาะ เป็นอารมณ์ feel แบบก็เอายังไง จะเอายังไงก็เอา จะพูดก็พูดนะ จะทำก็ทำนะ ฉันก็รู้สึกเหนื่อย ใจกับสิ่งที่ฉันเป็นแล้วอะไรเงี้ย นี่คือตัวคุณที่คุณมองเนาะ ที่คุณมองเขาที่คุณ รู้สึกว่าคุณอยากจะถ่ายทอดอารมณ์ feel เนี่ย ให้กับเขาได้เข้าใจ เพราะว่า มีบางสิ่งบางอย่างที่คุณอะรู้ใจหรือเห็นในเบื้องลึกในใจเขาว่า เขามีความต้องการนะในสิ่งที่มันเป็นแบบเนี้ยแต่เขาเพียงแค่ไม่พูดให้ฟังแค่นั้นเอง แต่เขาเพียงแค่ไม่พูด เขาไม่ อธิบาย ให้ฟังแค่นั้นเองคุณก็อยากจะรับรู้นั่นแหละ อยากจะรับรู้ถึงปัญหาหรืออยากจะรับรู้ คำอธิบายจากเขา ซึ่งถ้าเขามีคำอธิบายดีๆอะไรอย่างเงี้ยแต่คุณก็ไม่ไปไหนหรอกนะอะไรแบบเนี้ย เพราะคุณก็เป็นห่วงเขาใช่ไหม เนี่ยคือตัวคนในความคิดพูดก็พูดสักทีเหอะทำไมไม่พูดสักทีฉันก็เหมือนแบบเหนื่อยใจกับเธอแล้วนะอะไรประมาณเนี้ยใช่ไหมแต่เขาอะ ใจที่เขาแบบ ก็พยายามนะคนปากแข็งปากแซบอีโก้หรือเป็นคนตรงๆเนี่ยมันมักจะไม่ค่อยแสดงออกแต่รู้ไหมว่า คนที่ไม่แสดงออกแบบเนี้ยแต่เขา มีความรักนะหรือมีความต้องการที่จะดีลกับคุณหรือจะพูดให้คุณได้รับฟัง แล้วก็มีหลายสิ่งมากที่มันอยู่ในใจเขาที่เขาแบบ บางทีก็อยากจะเปิดอะเนาะ เอาง่ายๆคนของใจมันคือตัวคุณ แต่ไม่มีความกล้าถ้าเขามีความกล้านะ หรือมีความอันนี้นะคุณก็พร้อมที่จะเปิดใจ คือจริงๆคุณเปิดใจให้กับเขาแล้วแหละแต่คุณก็ต้องคีปลุกไว้บ้างใช่ไหมแหมก็ไม่พูดว่ารักแล้วฉันจะแสดงออกยังไงฉันก็เป็นผู้หญิงเด้ออะไรแบบเนี้ย อะไรอย่างเงี้ยประมาณนี้ป่ะหรือฉันก็เป็นผู้ชายใช่ไหมที่มีความอ่อนโยน ประมาณนี้นะคะแต่ในมุมอีกมุมหนึ่งคุณก็เข้าใจในบทบาทใน part ของความเป็นอยู่หรือสิ่งที่มันจำเป็นหรือปัจจัยที่มันจำเป็นของเขาแหละค่ะว่า จริงๆระยะทางใช่ไหม การทำงานใจบางทีมันไม่เหมือนคุณเป็นคนใจป่ามากคุณเป็นคนใจเหมือนนักเลงอ่ะ คุณกล้าได้กล้าเสียคุณกล้าที่จะแสดงออกหรือกล้าที่จะพูดคำว่ารัก หรือกล้าที่จะเหมือนแบบ กล้าที่จะเสี่ยงอะชอบไม่ชอบก็ไม่เป็นไรจ้ะฉันจะแสดงออกกับเธอว่าฉันกลัวว่าฉันจะไม่ได้อยู่บนโลกนี้หรือฉันจะไม่ได้แบบว่าเวลาของฉันมันคือสิ่งสำคัญมากฉันไม่อยากจะมานั่งฟังคำบรรยายอะไรที่มันแบบรู้สึกว่ามันไม่มีความสุขอะไรอย่างเงี้ยมันเสียเวลา นะเป็น The Fool บ้างก็ได้นะคะความรักอะไรอย่างเงี้ยหรือชอบอะไรอย่างเงี้ยแบบหลุดจากความเป็นเหมือนแบบอยู่ในกรอบบ้างก็ได้เพราะคุณเป็นแบบนี้เลย The Fool คุณก็เหมือนแบบมีเรื่องท้าทายให้ชีวิต ให้ท้าทายอยู่สม่ำเสมอหรือมีเรื่องที่มันเป็นเหมือนมาทำให้คุณมีความสุขอยู่ตลอด เพราะว่าคนเราอ่ะมันเหมือนแบบ ความคิดของคุณเป็นความคิดเหมือนแบบ ไม่ได้เหนื่อยอะ แต่ความคิดของเขาเป็นความคิดที่เหมือนผู้ใหญ่ไม่ใช่ว่าคุณเป็นเด็กนะแต่ว่าความคิดของเขาเป็นความคิดที่ผู้ใหญ่แล้วเหมือนแบบต้องมีความรับผิดชอบหรือสิ่งที่มันอยู่อะ just mean ค่ะ รอจังหวะรอเวลาเขาอยากจะพูดความในใจหรือความคิดถึงให้คุณได้รับฟัง ให้รับทราบแต่คุณก็รอได้เพราะคุณก็มีใจที่มันคลิกหรือตรงกับเขา นะคะแล้วไลฟ์สไตล์มันก็ตรงกันอะไรแบบเนี้ย นี่คือสิ่งที่มันเป็นในใจเขาที่อยากจะบอกสิ่งที่เขาอยากบอกความในใจก็คือความคิดถึงนะคะ ว่า ความคิดถึงที่อยู่ไกลหรือชาวต่างชาติคนนี้นะหรือคนที่เหมือนอยู่แบบ คนนี้นะจะเป็นคุณอะเอาเปรียบเสมือน safe zone หรือโอโซนที่ดีสำหรับเขาเหมือนอากาศเหมือนลมหายใจเหมือนสิ่งที่มันรู้สึกว่า Wheel of Fortune ก็บ้านหลังหนึ่งเป็นสิ่งที่อบอุ่นมากนะคะสำหรับเขาเขาไม่เคยได้สัมผัสอะไรแบบนี้มานานมากหรือเขาไม่เคยได้เหมือนแบบรู้สึก พลังงานแบบนี้กับใครเลยนานมากแล้วแล้วพอมีคนเข้ามาทุกอย่างทุกสิ่งทุกอย่างโอ้ยมันเปลี่ยนมันเป็นพลังงานที่เปลี่ยนมันเป็นพลังงานที่มันเป็นเหมือนแบบ อยากจะพูดอยากจะคุยเคลียร์ให้เข้าใจ หรือให้เข้าใจในบทบาทหรือให้เข้าใจใน part ที่เป็นแบกรับปัญหาบางสิ่งบางอย่างไว้แต่ก็ไม่เป็นไรเพราะเขาเป็นคนที่เหมือนแบบว่า ก็ยังมีคุณอะเป็นคนเป็นแรงบันดาลใจหรือ safe zone ที่ดีนะคะนั่งรอคอย คุณก็บอกนั่งคอยไปเหอะถ้าไม่แสดงตัวตน <laughs> นั่งคอยไปเหอะถ้าไม่แสดงตัวตนแสดงตัวตนเฮ้ยอย่าเสียเวลากับความรักมากๆเลยใช่ไหมนี่คือสิ่งที่เขาคิดหรือสิ่งที่เขาเป็น ฉะนั้นแน่นอนในบางมุมหรือบางสิ่งที่เป็นมันก็มีหลายสิ่งหลายอย่างที่ ทำให้เขาก็ รู้ ถึงคุณค่ารู้ถึงความรักรู้ถึงความรู้สึก กับสิ่งที่เจอและสิ่งที่เป็น มันมีพลังงานบางช่วงหรือมันมีพลังงานบางตอนที่เขา อยากที่จะพูดให้คุณฟังหรืออยากที่จะบอกให้คุณได้รับทราบ เกี่ยวกับความรักที่อยู่ในใจค่ะ เขาคิดถึงคุณมากเขาอยากบอกคุณนี่แหละเกี่ยวกับความรักในสิ่งที่เขาไม่ได้เคยพูดและเขาก็ขอขอบคุณมากๆที่คุณยังอยู่เคียงข้างเขาวันนี้ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขค่ะ พลังงานนี้เป็นพลังงานของคุณและฮีลใจคุณไว้ค่ะ นะคะขอให้ทุกท่านโชคดีนะคะ love you มากๆเลยนะคะที่มาดูที่มา support ที่มาเป็นกำลังใจให้กันค่ะบ๊ายบายค่ะ